างฟ้าสิพายาว
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอกแม่หน่อยกะมีกิจกรรมซอยเหลือสังคมนะครับพี่น้อง สำหรับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องยิ้มตามกันเลยนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่น้องเคยเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยตลอดนะครับพี่น้องก็คือการให้ น้องอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวก็ได้ซื้อของใช้ที่จำเป็นเนาะพี่น้องก็ไปให้ยายคนหนึ่งที่เลาป่วยพิการ เลาอยู่กับลูกเลาสองคน อยู่ที่บ้านนาตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่แหละครับพี่น้องซุปตาร์น้อยเทวดาเดินดินสิบ่ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ฮักได้จั่งใด น้องมีน้องก็ให้น้องก็แบ่งปันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเครดิตภาพจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับที่ผมได้เอามาประกอบในคลิปนี้นะครับ
มื้อนี้ก็จะมีกิจกรรม ทางสังคมครับ เดินทางไปที่อำเภอ
ผ้าอนามัยบ่
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ กำลังหาซื้อของครับ ของผู้ชายหรือผู้หญิง
ของผู้หญิง
บ่
ของผู้หญิงผู้ชายไปใส่ยังไงผ้าอนามัย
บ่แม่นนึกว่าผ้าอ้อมผู้เฒ่าหยัง
ผู้หญิง
บ่
แม่ นี่ได้ปะ
ก็จะเป็นพวก ของใช้ครับ พวก ข้าวสารอาหารแห้ง นี่ก็เป็น กิจกรรมดีๆ ในการช่วยเหลือสังคมครับ คุณแม่เพิ่นอยู่สองคนกับ ลูกครับ รายได้เพิ่นก็บ่ได้มีหยังครับ เป็น รายได้จากเงินเดือน ผู้พิการแล้วก็เงินผู้สูงอายุครับ มื้อนี้ น้องอุ๋งอิ๋งแม่น้อยพ่อเอกก็ได้ ซื้อของใช้ของสอยครับข้าวสารอาหารแห้ง สิ่งของจำเป็นนะครับ มา ไว้ให้ แม่เพิ่นครับ เพิ่นได้ ใช้เอาไว้ใช้ ไว้ใช้ไว้กินครับ
ทั้งหลังคาทั้งอย่างนี้นะครับ ส่วนห้องน้ำนั้นได้จาก